พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
แต่เราพอไปขุดเอาถ่านหินกับไอตัวปิโตรเลียมขึ้นมา มันก็มาเผาเพิ่มเติมทำให้สมดุลของบรรยากาศเนี่ยมันเปลี่ยนไปเดิมทีแก๊สเรือนกระจกเนี่ยจะมีอยู่ในระดับปกติที่ทำให้โลกอบอุ่น ซึ่งมันก็เกิดจาก biomass เหล่านี้แหละ แต่ตอนหลังเนี่ยสมดุลมันเสีย
ก็ วันนี้ผมมีความยินดีนะครับ ที่จะได้เข้ามาร่วมเป็นหนึ่งใน เรียกว่า เป็นสะพานบุญนะฮะที่เราจะทำให้โลกนี้สีเขียวกันนะครับ บริษัท At Energy Solution เนี่ยก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 14 สิงหาคม ปีพศ 2562 นะครับด้วยทุนจดทะเบียนประมาณ 200 ล้านบาท โดยเป็นการร่วมทุนระหว่างบริษัท Asia Green Energy ต้น รวมถึงการดำเนินการด้านธุรกิจโรงไฟฟ้าเพื่อผลิตและจำหน่ายไฟฟ้าให้กับหน่วยงานรัฐหรือเอกชนนะครับ
ซึ่ง ABM ก็ยินดีร่วมมือในโครงการ Energy Transformation เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่ธุรกิจพลังงานสะอาด และส่งเสริมให้ทั้งสองบริษัทได้ใช้ความเชี่ยวชาญที่มีให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ซึ่งตัวปริมาณการใช้ถ่านหินแล้วกันนะครับ ปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยมีตัวเลขการนำเข้าอยู่ประมาณ 20 ล้านตันต่อปีนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็แบ่งไปเป็นกลุ่มปูนซีเมนต์ที่นำเข้าเองใช้เองสักครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งที่เป็น trader ใช้เองอีกประมาณ 3 ล้านตัน แล้วก็มีส่วนอีกประมาณ 7 ล้านตันเนี่ย 7-8 ล้านตัน เป็นส่วนที่ ถูกนำมาใช้ในภาคอุตสาหกรรม ซึ่งเป็นโรงงานขนาดกลางและขนาดใหญ่นะครับ เช่นโรงงานทั่วๆไป อย่างเช่นโรงงานผลิตเสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม ยางรถยนต์นะครับ ซึ่งตรงนั้นนะครับคือ การใช้เนี่ยก็เรียกว่าเป็น demand ที่ค่อนข้าง stable ตอนนี้เนี่ยเรากำลังพยายามที่จะลดการใช้ตรงนั้นนะครับ ก็คือลดการใช้ ตัว ถ่านหินที่อยู่ในภาคอุตสาหกรรมประมาณ 7-10 ล้านตันเนี่ยมาเป็น biomass ซึ่งพอ ถ่านหินเนี่ยลดการใช้สัก 1 ล้านตันเนี่ยตัว demand ของ biomass เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นประมาณ 2-2.5 เท่านะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ทำให้ตัวเลขของ ถ้าสมมุติเกิดการ switching 100% เนี่ยตัวเลขจะมหาศาลนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เรียกว่าค่อนข้างดีนะครับ
เราจะไปเปลี่ยนคือหนึ่งคือเราสามารถไปลงทุนในการทำ boiler ให้เลย แล้วก็ขายพลังงานนะพลังงานก็จะมีหลายแบบ บางโรงงานก็ใช้ไอน้ำนะครับ ซึ่งจากที่ท่านเกียรติชัยพูดก็คือเราต้องพึ่งทาง ABM เขาบอกว่า ABM ครับ ผมขอเชื้อเพลิงมา แล้วผมก็จะอยู่ตรงกลางเอาเชื้อเพลิงเนี่ยมาเปลี่ยนมาเผามาทำอะไรก็ตามแล้วมาเป็น Product เช่นไอน้ำหรือไฟฟ้าให้กับลูกค้านะครับ โรงงานที่เราได้เข้าไปทำแล้วก็จะมีต่างๆเช่นโรงงานกระดาษนะฮะซึ่งเขาจะใช้ไอน้ำพวกนี้ค่อนข้างเยอะ หรือเรามองในโซนของCLMV เช่นเดียวกันนะครับ เราได้เข้าไปที่ เวียดนามเหมือนกันนะครับแต่นั้นจะเป็นพวกอุตสาหกรรมอาหารซึ่งอาหารเนี่ยเขาจะใช้พลังงานพวกไอน้ำในการที่จะ sterilize หรือว่าทำความสะอาดอาหารเนี่ยค่อนข้างเยอะหรือปรุงอาหารนะครับฉะนั้นเราก็บอกว่าแทนที่คุณจะไปลงทุนเองนะครับผมไปลงทุนให้เป็นกลางน้ำโดยที่ผมมี ABM เป็นเพื่อนผมเข้ามาในการที่จะ supply พวก biomass ต่างๆให้นะครับก็เลยเป็นที่มาของนี้ว่าทำไมเราเห็น synergy ระหว่าง2บริษัทก็คือทางเขาจะอยู่ต้นน้ำในการที่จัดหาพวกนี้ต่างๆมาให้เราจะอยู่กลางน้ำในการที่จะเปลี่ยนจาก biomass มาเป็นสิ่งที่ลูกค้าต้องการให้นะครับ
เราทำ supply ไอน้ำให้กับโรงงานอุตสาหกรรมอยู่1รายนะครับที่สมุทรสาครเนี่ยเราก็ใช้เชื้อเพลิงเป็นไม้สับนะครับจากทางเอเชียไบโอแมสนะครับ ปริมาณการใช้นะครับต่อปีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 15,000 ถึง 20,000 ตันต่อปี นะครับอันนี้คือ1โครงการนะฮะซึ่งเรามองโครงการลักษณะนี้อีก จำนวนหนึ่งนะครับอย่างน้อยเนี่ยก็ 10 ถึง 20 โครงการนะฮะซึ่งจะเห็นว่าถ้าเราขึ้นโครงการได้ครบถ้วนเนี่ยมันจะมีการใช้ไบโอแมส นับแสนตันต่อปีนะครับอันนี้เสริมนะครับแล้วก็อุตสาหกรรมที่เรามองอยู่ตอนนี้หลักๆนะครับก็จะเป็นอุตสาหกรรมเกี่ยวกับกระดาษ นะครับ เกี่ยวกับแพคเกจจิ้งนะครับอุตสาหกรรมอาหารนะครับแล้วก็อุตสาหกรรมที่เราทำอยู่ตอนนี้ก็เกี่ยวกับพลังงานก็คือการผลิตไฟฟ้าให้กับภาครัฐและลูกค้าที่เป็นอุตสาหกรรม